โอเคได้ยืดเส้นสะบักเนี้ย สะบักหลัง สะบักหลังซ้ายขวา ครับ
สามหนึ่งห้า
โอเค ครับ เครื่องที่สี่ช้าๆนะครับอันนี้ได้หัวเข่า นะครับได้หัวเข่าแล้วก็กล้ามเนื้อช่วงช่วงล่างนี้ครับ หัวเข่าช้าๆนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่อง อ่าหัวเข่าอย่ารีบนะครับทำช้าๆอย่างนี้นะครับ จับมือให้มั่นแล้วก็ดันไปแขนไปให้สุดเลยดันขาไปให้สุดนะครับดันให้ตึงดันให้ตึงเท่าที่จะตึงได้แล้วมันจะได้ไม่หลุดนะครับทำช้าๆนะครับ อ่า สำหรับคนที่สูงอายุก็ทำช้าๆไม่ต้องทำเร็วนะครับ <laughs> นี่แหละครับ เอามาฝาก เอฟ ซี โดยเฉพาะเลย จะได้ไม่เบื่อ เริ่มจากช้าแล้วก็ค่อยๆเริ่มจากเร็วไปนะครับมันจะได้ตรงนี้นะครับเนี่ยจะได้กล้ามเนื้อตรงนี้ที่เหยียดบางทีเราสูงอายุแล้วอ่ะ กล้ามเนื้อตรงนี้หรือเส้นตรงนี้มันจะยึดนะครับทำช้าๆ ใครที่มีเครื่องออกกำลังกายจักรยานที่บ้านก็ทำนะครับวันละครึ่งชั่วโมงได้หนึ่งชั่วโมงได้ยิ่งดีนะครับให้เหงื่อมันออกนะครับให้เส้นมันคลาย ยุงเยอะมากเลย เอฟ ซี ยุงเข้าปาก <laughs> เออ โอเค นะครับ อ้าว เออ
สวัสดี
อ่าอย่าพึ่งนั่นนะอ่าแล้วมาสุดท้าย
โอ้ยยุง
อันนี้ตุ้มนะครับ อ้าวกดเลย ตุ้มนี้นะครับ เอฟ ซี สิบกิโลนะครับทำข้างละสิบพอนะครับเพราะว่าใหม่ๆอย่าทำเยอะนะครับอันนี้สิบกิโลนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่ากลับด้านครับข้างละสิบนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอ่าข้างบนสุดท้ายนะครับ เอฟ ซี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด
โอ้โห
เก้า
ยุง
สิบโอเคครับก็คือหมายความว่า ไม่ คิดว่าสิ่งที่ผมทำไม่มีมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับที่เอามาฝาก เอฟ ซี นะครับก็คือการบริหารร่างกายนะครับทำวันละนิดวันหน่อยเพื่อสุขภาพนะครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับสวัสดีครับ